นี่วันนี้คุณนายวีรกรรมแน่นๆ แผ่นรองซับเบอร์ L ใช้ไม่อยู่อ่ะ เนี่ยอันนี้ต้องใช้ เอ็กซ์ แอล นะคะเนี่ยสองผืน คุณนายดิ้นค่ะ เต็มไปหมดเลย อืมเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่งชมเมื่อวานนี้เองดูวันนี้มีวีรกรรมถอดแพมเพิร์สค่ะ เช้ามาก็นึกภาพไม่ออกเลยค่ะ <laughs> นี่เสร็จแล้ว จัดการสระผมด้วยวันเนี้ย คุณนายขาวีรกรรมจุกๆไปเลยค่ะ เอาคันหัวก็สระผมให้แล้วนี่ โอ้ยอย่าเพิ่งเอามือออกหวีผมก่อน ขอโทษนะจ๊ะ เนี่ยวีรกรรมแน่นๆจุกๆไปเลย นึกภาพเองอะละกันเนี่ย ยันหัว อยู่ไม่ได้เลยอะต้องสระผมอะว่าแล้วเมื่อคืนนี้ เหมือนจะหลับแต่ไม่หลับแหมเป็นไงนอนไม่หลับเหรอ ยังไงคะ เงยหน้าดิ อ่ะทาแป้งดิทาแป้งหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวใส่แพมเพิร์สให้ ถอดหมดเลยจ้าแพมเพิร์สน่ะ แม่เจ้า อือหือทาแป้งนะคะ นั่งดีๆ ข้าวก็ยกมาแล้วนะคะ วันนี้มีแต่ผลไม้เนี่ย หลายๆอย่าง มีทั้งมะม่วงมะละกอ แล้วก็ละมุด เนี่ยขนมหวานก็เลยไม่ต้องทำวันนี้มีแต่ผลไม้ ดูเล่นเอาคนดูแลเหนื่อยเลยอ่ะ ดูดิ เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานเนี่ย <laughs> คุณนาย อย่าเพิ่งนอน เดี๋ยวนุ่งแพมเพิร์สก่อน เป็นไง <laughs> เล่นเอาคนดูแลเหนื่อยเลยค่ะ หางานให้คนดูแลทำแหมคุณนายนี่ดีจังเลยเนาะเอามา กินข้าวกันดีกว่ามะม่วงอย่าเพิ่งหยิบ เดี๋ยวปอกให้นะคะ เออ เดี๋ยวปอกให้นะคะวันนี้มีต้มจืดผักกาดขาวค่ะ พยายามจะใส่ไข่เอ้ใส่ผักให้บ้าง เพราะว่าคุณนายจะได้กินปนกับเนื้อสัตว์ อ่ะ คุณนายกินค่ะ วันนี้ไม่ต้องกินยาก่อนอาหารและสลับกันมั่งนะคะ เอาน้ำปลาหน่อยไหมอ่ะ เอาเปล่าน้ำปลา เอา อ่ะ กินริ้วเผื่อไม่หวานอ่ะ กินค่ะ จุกๆไปเลยจ้ะ อ่ะ อ้ำวันนี้ก็เว้นหน่อย ยาก่อนอาหารเว้นบ้าง เพราะว่าถ้ากินแล้วมันใช้เวลานานกว่าจะได้กินข้าว มี มี มีมะละกอด้วยนะเนี่ยมะละกอบ้านเราไม่มีเม็ดสักเม็ดหนึ่งดูดิเนี่ย เม็ดก็ไม่มี หวานเจี๊ยบเลยแหละมะละกอสุก แล้วมะม่วง มะม่วงน้องเขาให้มา ให้กินน้ำปลาหวานหรือให้กินมันเปล่าแล้วค่ะ สุกหมดละ ก็เลยมากินสุกแทน เขียวเสวยหรือฟ้าลั่นไม่รู้เนี่ยน้องจุ๋มก็ให้มา บอกยี่ห้อไม่ถูกกลายเป็นมะม่วงสุกไปแล้วค่ะ กินไม่หมด กินกันอยู่สองคนเนี่ย คนดูแลกับคุณนาย